มาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้ฟังก์ชัน f เป็นคู่อันดับ x y ที่มาจากเซตของจำนวนจริง คูณกับเซตของจำนวนจริง โดยมีเงื่อนไขว่า y เท่ากับ x กำลังสองลบ 2x บวก 3 นะคะ เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง อ่ะ ถ้าเราหาฟังก์ชัน inverse แบบตรงๆ เนี่ยคงไม่ง่ายนัก แต่มีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นคือ ให้เราตรวจสอบทีละ choice เลยอ่ะวิธีการคือง่ายแสนง่าย ให้จับเงื่อนไขตัวนี้ x กำลังสองลบ 2x บวก 3 มาเท่ากับฟังก์ชัน inverse ที่เราต้องการหาคือ2ไงลองทำดูก่อนนะคะ จะได้ x กำลังสองลบ 2x บวก 3 เท่ากับ 2 ค่ะ ก็จัดการจัดรูปนะคะ จะได้ x กำลังสองลบ 2x บวก 1 ค่ะ เท่ากับ 0 แยก 2 วงเล็บได้นะคะ คู่นี้ก็จะได้ x ลบ 1 คูณกับ x ลบ 1 นะคะ ก็คือต้องการแก้สมการหาค่า x ก็จับแต่ละวงเล็บมาเท่ากับ 0 ก็คือว่าจับ x ลบ 1 เท่ากับ 0 นะคะ จะได้ x เท่ากับ 1 นะ พอเราได้แบบนี้แล้วปุ๊บนะคะ เราก็ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าฟังก์ชัน inverse ของลบของ 2 ตัวนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 1 แต่ช้อยกอไก่เนี่ยเท่ากับลบ 1 แสดงว่าผิดแล้วนะคะ ข้อนี้ก็ไม่เลือกผิดไป ทีนี้ก็ตรวจสอบช้อยข้อ 2 มาดูข้อนี้นะคะ วิธีการคือทำเหมือนเดิมนำเงื่อนไขค่ะ x กำลังสองลบ 2x บวก 3 เนี่ย มาจับเท่ากับฟังก์ชันตัว inverse ที่เราต้องการหาคือ 3 นะคะ จะได้ x กำลังสองลบ 2x บวก 3 นะคะ เท่ากับ 3 ทีนี้ก็จัดรูปค่ะ ย้ายข้างปกตินะคะ ก็จะได้ x กำลังสองลบ 2x นะคะ เท่ากับ 0 ต่อมาก็ดึงตัวร่วมนะคะ มี x เป็นตัวร่วมก็ดึง x ออกมา 1 ตัว จะได้ x คูณกับ x ลบ 2 นะคะ เท่ากับ 0 ก็นำแต่ละวงเล็บนะคะ มาเท่ากับ 0 จะได้ x เท่ากับ 0 ตัวหนึ่งนะคะ หรือว่า x เท่ากับ 2 นะคะ ซึ่งเหมือนช้อยข้อ 2 เนี่ยเขาบอกว่า f inverse ของ 3 มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ พอดีเลย แสดงว่าตอบช้อยขอไข่ค่ะ ก็ไม่หาต่อละ สรุปว่าตอบขอไข่นะคะ ข้อที่ถูกต้องคือ f inverse ของ 3 มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ